ติมไอติมยังไม่มา
จุดบริการฝากดวงเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ปีนี้ปีกุล เป็นปีชงค่ะ เดี๋ยวจะไปฝากดวงนะคะ ขอเชิญจ้างวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมไม้แกะสลักสูงสิบสองนิ้ว ใครที่มีใจศรัทธาเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็เรียนเชิญได้เช่นกันนะคะ
ดอกบัวสีชมพู
ไปค่ะ ไปศาลาไทยสวยเอี้ยะไปฝากดวงกันดีกว่า
แล้วมันกินไม่ไปแล้ว
แล้วแต่ปีนะจิต ปีนี้คุณสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงแล้วหรือยัง นี่
ไปนั่งชิงช้ากับยายดีกว่าปะ
ต่อชะตาเสริมบารมีฝากดวงกับองค์ไท้ส่วยเอียะเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตานะคะ ปีห้าสามปีชงคือปีขานปีมะเสงปีวอกปีกุลค่ะ เราอยู่ปีกุล เพราะฉะนั้นแล้ว ไปฝากดวงกันดีกว่า วันนี้คุณยิ้มแล้วหรือยัง นี่ค่ะได้ชุดฝากดวงมาแล้วนะคะ ก็ปีกุลสองหกเดี๋ยวเรามาเขียนชื่อนามสกุล ในใบนี้ชุดนี้แล้วก็เดี๋ยวไปฝากดวงด้านในค่ะ พอเขียนชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เขียนคำขอเรียบร้อยแล้วก็เตรียมไปฝากดวงคือมาจุดธูป ตรงนี้นะคะ แล้วก็ สวดมนต์ ตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วก็สวดอธิษฐาน ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปปักธูป แล้วเราก็จะเข้าไปด้านในไป ฝากดวงที่เทพเจ้าด้านในค่ะ
องค์เท่าไหร่จ้ะ
หกสิบค่ะ
อ่าหกสิบองค์นี้เลยจ้ะ
องค์เดียว
นั่งลงเอ่ยชื่อนามสกุลอธิษฐานตามตัวหนังสือเสร็จแล้วลุกขึ้นยืนปัดตัวออกสิบสองครั้งเสร็จแล้ววางไว้ในตู้หยิบพูนี่หนึ่งใบไปจุดเทียนประจำวันเกิดตรงนู้นนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า ทำเหมือนกันทุกคน
ชื่อนามสกุลปัดออกสิบสองครั้งใช่ไหมคะ
จ้าไม่เข้าใจอ่านตามตัวหนังสือได้นะเขามีขั้นตอนบอกขั้นตอนนะไม่เข้าใจอ่านตามตัวหนังสือทีนึง
โอเคนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่หกสิบ ปู่ เทียไต่เจียงกงนะคะ เป็นปีหมูน้ำ เป็นธาตุน้ำค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตทำพิธีสักครู่นะคะ ต้องใช้สมาธิ แล้วเดี๋ยวกลับมา ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเดินไปจุดเทียนวันเกิดด้านในนะคะ
นี่ครับ ครับ ไปจุดที่บ้านไหมนะครับ ครับไปจุดที่บ้านครับที่พระพุทธครับ พระพุทธเจ้าที่ได้พระภูมิได้
อาจุดละปักเลย
ไม่ใช่ เราเวลาไหว้
อ๋อแล้ว ไหว้เสร็จแล้วเอามาใหม่
ไม่ใช่ ไหว้เสร็จแล้วเราก็ไม่ไม่ใช่แล้วก็ดับไว้เราไหว้ต่อ
อ๋อไว้วันหลังไหว้ต่อ
ครับ
อ๋อโอเคครับ
แค่นี้นะครับ ครับเกิดวันไหนครับ วันเกิดนะครับ
เกิดวันพุธครับ
วันพุธนี้ครับ
ไม่ไม่ไม่ติดตัว ไหน
ตัวครับไปไหนมาไหนใบนี้ผมกองเอานะ ในซอง
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาจุดเทียนวันเกิดนะคะ
อ่านได้นะ ไปไหนมาไหนได้ใส่กระเป๋าเสื้อก็ได้นะ
ให้อธิษฐาน
กระเป๋าของเกงก็ได้
แล้วก็มาจุดเทียนวันเกิดค่ะ
มาทำบุญนี้
เดินขึ้นบนเลย
จุดเทียนประจำวันเกิดนะคะ แล้วก็มาอธิษฐานใช่ไหมคะ
ครับอธิษฐานตามนี้นะ เดี๋ยวเราเอาเก้าอี้นะ
อธิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใบนี้ที่ได้ติดที่ได้มาเมื่อสักครู่นี้ก็ให้นำติดตัวไว้นะคะเพื่อนๆ
นี่ครับ นั่งลงนะ ครับหน่อยนะ
สาธุค่ะ
นี่ครับครับเดี๋ยวเรา
อันนี้เทพเจ้าปีกุลนะคะ
เดี๋ยวรอ
ประจำปีของเราเอง ก็มี สิบสองปีเลย
ของคนนี้
มีครบเลยนะคะ
คนนี้ได้นะ
ดูภาพรวมๆก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆ
ที่ไปเดี๋ยวบอกกันนะ นี่ครับ นะโมสามจบและชื่อนามสกุลนะ แล้วก็ว่าตามนี้ครับ
เออชื่อนามสกุลอธิษฐานตามตัวหนังสือเสร็จแล้วลุกขึ้นยืนปัดตัวสิบสองครั้งหนูวางไว้ในตู้หยิบตู้นี่หนึ่งใบนะจุดเทียนประจำวันเกิดตรงนี้นะเราเกิดวันไหนถูกวันนั้นเลยจ้ะ
นะครับ ให้ไปมาคุยดูนะ
องค์ที่เท่าไหร่จ้ะ
นั่ง จบไปยังครับเอาจบแล้วยินไหมครับ ปฏิป
ตอนนี้เทพเจ้ากวนอูค่ะ
ระวังนะระวัง ระวังนะระวังให้ที่วางจบนะ ของท่านนะของเรา
ครับก็ขอกราบเรียนท่านด้วยความเคารพยิ่ง ดินแดนนี้ เป็นดินแดน สงบ เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์
ขอเชิญกราบไหว้เทพสามัคคีปรองดองครอบครัวนะคะ
ท่านขึ้นมา
คำอธิษฐาน
ท่านอาจจะเห็นนะครับว่า
ฉันทั้งสองรักมั่นนิรันดร์
การขึ้นมาวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนั้น
มิคลายคลอน คลายโซ่คล้องสองดวงใจให้สถิต
จะลำบากสักนิดหนึ่ง
สถาพรนิรันดร์สืบไปด้วยสองใจคล้องคู่กัน
ทางรถ รถไปเที่ยวมา ทางลาดชัน
รักมั่นคงค่ะ
นะครับ ถึงแม้ว่าทางจะลาดชันขนาดไหน จะ
ฮะ
แดดร้อนสักเพียงใด
หัวหนี่แปะ
ด้วยแรงใจแห่งศรัทธา
ส่วนด้านนี้นะคะเป็นโมเดล พระวิหารเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็ค่อนข้างจะมีพื้นที่ กว้างขวางเลยทีเดียวมีมังกรด้วย เราดูกว้างๆนะคะเป็นโมเดลเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกัน
สีฟ้า
โครงการวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะคะ
ให้พอตะทินเรียกเพียง
หมู่เจ็ดตำบลหนอง
จัดทินขึ้นมา
ย่าตำบลหนองย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะมาตราส่วนอันนี้นะคะหนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบส่วนนะคะ
ตั้งแต่สมัยฐานนะครับสองพันกว่าปีก่อนนู้น ถ่ายทอดมาถึงปัจจุบันนะครับ ก็ยังแม่นแม่นอยู่นะฮะ
ด้านนี้นะคะเทพเจ้าไฉซิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภค่ะ เพื่อนๆก็มาขอโชคขอลาภขอพรกันได้เลยนะคะอยากมีเงินมีทองด้านนี้เลย
ถ่ายลงด้วยดิลูก
อยู่ ด้านนอกนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้ก็เราก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเทพเจ้าองค์ต่างๆเรียบร้อยแล้วแล้วก็ฝากบุญเรียบร้อยแล้วด้วยช่วงนี้คงต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะเพราะว่าช่วงบ่ายเดี๋ยวพี่อาจเขาจะมีธุระนะคะต้องเข้ากรุงเทพต่อเพราะฉะนั้นแล้วต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแค่นี้แล้วกันนะคะณวัดเมตตาธรรมโพธิญาณอำเภอเอ้ยตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะช่วงนี้ขอลาไปก่อนกับวีโก้คันนี้ค่ะ